สวัสดีครับ ผมนายกิตติพร ประสี สาขาการจัดการธุรกิจ วันนี้จะมาสรุปเนื้อหาในรายวิชาหลักการตลาดครั้งที่ สอง สอนโดยอาจารย์ชนินทร์ พุ่มบัณฑิต จงอธิบายเหตุผลที่นักการตลาดจะต้องวิเคราะห์สภาพแวดล้อมทางการตลาดก่อนวางแผนการตลาด เพื่อจะช่วยให้ผู้บริหารรู้จุดแข็งและจุดอ่อนจากสภาพแวดล้อมภายใน มองเห็นโอกาสและอุปสรรคจากสภาพแวดล้อมภายนอก ตลอดจนผลกระทบต่อการประกอบธุรกิจทุกประเภท โดยส่วนใหญ่จะวิเคราะห์องค์ประกอบหลักๆ ดังนี้ จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรค จงอธิบายสภาพแวดล้อมทางการตลาดต่อไปนี้ หนึ่ง สภาพแวดล้อมจุลภาค สอง สภาพแวดล้อมมหภาค สภาพแวดล้อมระดับจุลภาคประกอบไปด้วย หนึ่ง ผู้ป้อนปัจจัยการผลิต สอง คนกลางทางการตลาด สาม ลูกค้า สี่ กลุ่มสาธารณชน ห้า คู่แข่งขัน สภาพแวดล้อมระดับมหภาคประกอบไปด้วย หนึ่ง สิ่งแวดล้อมทางด้านประชากรศาสตร์ สอง สิ่งแวดล้อมทางด้านเศรษฐกิจ สภาพแวดล้อมทางการตลาดปัจจัยใดบ้างที่สามารถควบคุมได้ ปัจจัยภายในหรือปัจจัยที่สามารถควบคุมได้ หมายถึง ปัจจัยการตลาดที่ผู้ประกอบการสามารถควบคุมหรือเปลี่ยนแปลงให้เป็นไปตามความต้องการของธุรกิจหรือธุรการได้ ประกอบไปด้วยตัวแปรสำคัญดังนี้ หนึ่ง ส่วนผสมทางการตลาด สอง นโยบายของกิจการ สาม ฐานะทางการเงิน สี่ การบริหารจัดการ สภาพแวดล้อมทางการตลาด ปัจจัยใดบ้างที่ไม่สามารถควบคุมได้ ปัจจัยภายนอกหรือปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ หมายถึง ปัจจัยต่างๆ ที่มีผลกระทบต่อการดำเนินงานทางการตลาดในด้านต่างๆ เป็นปัจจัยซึ่งกิจการไม่สามารถควบคุมหรือเปลี่ยนแปลงให้เป็นไปตามที่กิจการต้องการได้ กิจการจำเป็นต้องมีการศึกษาในด้านปัจจัยต่างๆ เหล่านี้ เพื่อนำมาเป็นข้อมูลพื้นฐานในการตัดสินใจในการวางแผนหรือดำเนินงานทางการตลาด ให้เกิดความสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของปัจจัยเหล่านี้ ประกอบไปด้วยตัวแปรสำคัญดังนี้ หนึ่ง วัฒนธรรมและสังคม สอง การเมืองและกฎหมาย สาม ธุรกิจ สี่ การแข่งขัน ห้า ความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยี หก คนกลางทางการตลาด เจ็ด กลุ่มผู้ผลิต ผู้จัดจำหน่าย วัตถุดิบหรือเครือข่ายกิจการ แปด การตลาดโดยผู้บริโภค จงอธิบายว่าสภาพแวดล้อมเกี่ยวข้องกับการตลาดอย่างไร เนื่องจากสภาพแวดล้อมเป็นพลังผลักดันที่ส่งผลกระทบต่อความสามารถในการบริหารการตลาด ซึ่งไม่สามารถควบคุมได้หรือควบคุมได้เพียงบางส่วน ดังนั้นบริษัทที่สามารถประสบความสำเร็จทางการแข่งขันได้นั้น จะต้องคอยติดตามการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมอยู่เสมอ และคอยปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น